สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องนะครับบอนสีอรุณรุ่งนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับแอดแบงค์เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับแอดแบงค์ก็จะพามาชมนะครับบอนสีหน้าเปิดๆที่น่าสะสมนะครับ ซึ่งมีความสวยแล้วก็ มีเอกลักษณ์เป็นของตนเองนะครับ วันนี้นะครับแอดแบงค์ก็จะพามานะครับ มาดูลักษณะนะครับบอนสีนะครับ แล้วก็มาดูความสวยของน้องนะครับ ต้นนี้นะครับ นี่หลายๆคนนะครับ ก็ต้องมีเก็บไว้ครอบครองนะครับ สวยมากนะครับ ดูให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ กระดูกใบสีดำนะครับ เส้น ใบก็สีดำนะครับ แล้วก็มี นี่ครับเห็นไหมจุดสีขาวเยอะๆนะครับ เต็มใบเลยนะครับ แล้วก็ มีก้านนะครับ ก้านจะเป็นสีดำนะครับ นี่นะครับ นี่ตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะ เอ๊ น้องชื่อว่าสุดปรารถนานะครับ ชื่อก็ไพเราะอยู่แล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมนะครับ สุดปรารถนาเราควร หาเก็บมาไว้นะครับ ไว้ ครอบครองนะครับ เพราะว่าเป็นชื่อที่มงคลแล้วก็มีความสวยเป็นเอกลักษณ์ของตนเองมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูใบใหม่นะครับท่านผู้ชม นี่ใบใหม่ของน้องนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ไม้สาย dark ใช่ไหมครับ นี่ครับ ดูกระดูกโอ้โห เข้มๆนะครับ นี่ ใบแก่จัดแล้วนะครับ นี่นะครับ บางคนนะครับก็จะชอบนะครับบอนสาย dark นะครับ ส่วนแอดแบงก์ก็ชอบนะครับ สุดปรารถนามากๆเลยนะครับ นี่ครับ มีใครชอบเหมือนแอดแบงค์ไหมนะครับ สามารถพิมพ์ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องของแอดแบงค์ด้วยนะครับ คราวหน้าแอดแบงค์นะครับ จะพามาชมบอนต้นไหนอีกนะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ